วิวหนังสืออีบุ๊กเป็นหนังสืออีบุ๊กนะครับ ชื่อว่า First Love หรือรักแรกพบก็ว่าได้ หรือเราเรียกว่าเครื่องมือนวัตกรรมการค้นหา ชีวิตคู่ เพื่อสร้างครอบครัวให้ร่ำรวยร่มเย็นมั่นคงสถาพรนี่คือเป้าหมายนี่คือชื่อหนังสือนะครับ ทำไม จึงทำหนังสือเหล่านี้เกิดขึ้น หนังสือเหล่านี้เกิดขึ้นเราสร้างจากประสบการณ์ ที่อยู่กับการ consult กับลูกศิษย์ลูกหามากกว่าเกือบถึงหมื่นๆคนประมาณ 20-30 ปีนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะเราจะ เจอแต่ปัญหาเรื่องความรัก ปัญหา อยากคนไม่มีคู่อยากมีคู่หรือคนที่คบอยู่แล้วสับสนหรือคนที่แต่งงานแล้วทะเลาะกันหย่าร้างกันแนวคิดไม่ตรงกันกับปัญหาเหล่านี้มันเป็นกงกรรมกงเกวียน ซึ่งหลักๆเหล่านี้เราทำงานการ consult มาค่อนข้างจะเยอะ และเรามองเห็นภาพ วันนี้เราได้ตกผลึกมาเป็น แนวคิด โดยเราสรุปว่าทุกๆปัญหาของคนเราเนี่ยมันเกิดจาก มนุษย์เราทำผิดกฎ5ข้อนี้เป้าหมายในการเพื่อจะตอบสนองถึงเขียนอีบุ๊คคนนี้ คือทำผิดกฎ5ข้ออย่างเช่นข้อที่1วันนี้เราจะถือว่าการเลือกคู่ผิดเนี่ยมันมีผลมากมายต่อชีวิตคนเริ่มตั้งแต่ ตัวเองและคู่เป็นโรคจิตโรคประสาทขัดแย้งบางคนต้องฆาตกรรมกันก็มีสองก็ทำร้ายลูกบางคนลูกเกิดมาพิกลพิการหรือลูกเกิดมาผลาญตัวเองทุกข์ยากลำบาก และก็อันที่3ก็ทำร้ายเกี่ยวกับระบบการเรียนการศึกษาของลูกอันดับที่4ก็คือทำร้ายอาชีพการงานมันโดยแต่งงานแล้วตกงาน เขาเรียกว่ามีปัญหาเรื่องงานทำธุรกิจล้มละลายเป็นโรคซึมเศร้าไบโพลาร์เยอะแยะไป และที่สำคัญข้อสุดท้ายก็คือปัญหาเรื่องบ้านที่อยู่บ้านคือนรกทะเลาะกันตั้งแต่ระดับสังคมไปถึงระดับประเทศระดับโลกนี่คือปัญหาเกิดจากคนเราทำผิดกฎ วันนี้ First e-book First Love เครื่องมือการเลือกคู่ให้ถูกเนี่ยเราจะใช้กฎเกณฑ์อะไร เป้าหมายเราเพื่อจะแก้กรรมสัมพันธ์ ที่เกิดจากคนทำผิดกฎ5ข้อที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งเราจะมีอยู่ทั้งหมด มีอยู่9โมดูล9โมดูลฮะโมดูลภาคแรกเราจะพูดถึงการสร้างครอบครัวนี่สำคัญมาก บางคนแค่อย่างเช่นโมดูลที่1เราจะพูดถึงแม้แต่การเขาเรียกว่าผิดโมเดลนั้นทะเลาะกันอย่างเดียวเขาเรียกว่าการเลือกคู่ต้องเลือกโมเดลก่อนใช่ไหม อันดับที่2รักแรกพบรักแรกพบเนี่ยเจอกันเนี่ยมิติไหนมันจะมีผลมากๆโมดูลที่3ที่4เนี่ยมันจะพูดถึง แต่งงานการชีวิตร่วมกันหรือสร้างธุรกิจนี่คือหลักนี่คือต้นเหตุของปัญหาเลยครับต้นเหตุของปัญหานี่คือเราสร้างขึ้นมาจากประสบการณ์จริงเราทำเคสอาจจะเป็นรูปภาพในคล้ายๆอีบุ๊กเป็นรูปภาพแต่เป้าหมายให้เข้าใจหลักการอย่างเช่นการเลือกคู่มิติเวลาเนี่ยการเข้าใจโมเดลการเวลาเนี่ยแค่เนี้ยอย่าเอาไปใช้โดยเฉพาะยิ่งให้เราไปใช้เกี่ยวกับเครื่องมือ ซึ่งภาคที่2เราพูดถึงเครื่องมือเหล่านี้เราทำเป็นแพลตฟอร์มบนเว็บไซต์นะ Pojacademy ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เราเขียน โปรแกรมขึ้นมาร่วม ใช้ AI มาช่วยการประเมินถือว่า ง่ายสะดวกเข้าใจง่ายอย่างเช่น โมเดลแต่ละโมเดลการค้นหาโมเดลของคู่ของเราเราไปค้นหาที่เว็บไซต์คุณคือคนโมเดลอะไรนี่คือสำคัญ2ก็คือ มิติเวลาตอนนี้อยู่มิติเนี้ยทะเลาะกันเพราะอะไรหรือจะมีการขัดแย้งมีกิ๊กมีชู้หรือมีปัญหาแล้วนะนี่คือสำคัญมาก ก็เรียกว่าเราใช้เครื่องมือในการค้นหา2โมเดลซึ่งว่า เรามีหลักอยู่ว่าคนเราถ้าจะมีคู่ถ้าคุณไม่รู้จักโมเดลและมิติเวลาก่อนคุณมีสิทธิ์เสี่ยงสูงในการที่จะ หย่าร้างหรือทะเลาะกันฆ่ากันหรือมีคดีต่อกันนี่คือหลักของการง่ายๆวันนี้หนังสือนี้และภาคผนวกสุดท้าย เป็นภาคที่คนเราชอบมองข้ามคือภาคการไหว้องค์พระของแต่ละคนเนี่ยสำคัญมากวันนี้เรานำเสนอแบบแพลตฟอร์มหีบยานมหายานวัชยานว่าใครควรไหว้แบบไหนและ จะเสริมบางคนไหว้องค์พระแล้วทำให้ชีวิตครอบครัวแตกแยกมีเพราะอะไรเพราะเป็นพระการเมืองวันนี้เราหาทางออกให้กับสังคม กับตัวคุณถือว่าราคาถูกมาก299 บาทหรือใครจะซื้อแถมกับคอร์สมันจะมีคอร์สของ การเลือกคู่เนี่ยเราแถมให้ ตรงเนี้ยฟรีคู่คอร์สรู้สึกประมาณ 1,999 บาทและแถมอีบุ๊กเล่มหนึ่งซึ่งเราสามารถเอาไปใช้ตลอดนี่คือมิติใหม่ของ Pojacademy นำเสนอสิ่งดีๆให้กับ ลูกศิษย์หรือกับคนหลายคนที่ต้องการ ครองชีวิตครอบครัวทำไมชีวิตครอบครัวแล้วเป็นอย่างนี้ วันนี้เราใช้หนังสืออีบุ๊กปลดล็อกชีวิตของคุณสวัสดีครับ